สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ และสำหรับวันนี้ทางช่องชื่อมงคลก็ยังคงคัดสรรชื่อที่ดีจากพจนานุกรมไทยมาฝากให้คุณเหมือนเดิมค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณจะมีชื่อที่เขียนได้ถูกต้องแล้วก็มีความหมายที่ถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับวันนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำถามจากทางบ้าน ถามมาว่าชื่อกัญญพัชร แปลว่าอะไรคะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ชื่อกัญญาพัชระเป็นชื่อที่เพราะแล้วก็มีความหมายที่ดีมากๆค่ะ ซึ่งชื่อกัญญาพัชระนะคะ สะกดด้วยกอไก่ ไม้หันอากาศ ยอหญิง ยอหญิง พอพาน ไม้หันอากาศ ชอช้าง รอเรือ ออกเสียงว่า กัญญพัชระ ซึ่งมาจากคำสองคำมารวมกันนะคะ คือคำว่ากัญญาที่มีสองความหมายนะคะ กัญญาความหมายแรกจะแปลว่า นางงาม นางสาวน้อย และกัญญาความหมายที่สองจะแปลว่า เครื่องบังแดด รูปหลังคา ใช้สำหรับแคร่หาม หรือเรือยาวเพื่อเป็นเกียรติยศ เรียกแคร่หาม หรือเรือยาวที่มีกัญญาว่า แคร่กัญญา เรือกัญญา หรือเรียกข้าวเหนียวชนิดหนึ่งว่าข้าวกัญญา มารวมกับคำว่า พัชระ ที่แปลว่าเพชร ซึ่งคุณก็สามารถนำคำแปลมารวมกันให้เป็นความหมายที่ถูกใจได้เลยค่ะ ชอบไหมคะ ชื่อกัญญาพัชระ ถ้าชอบก็อย่าลืมส่งหัวใจแล้วก็รอยยิ้มมาบอกเราบ้างนะคะ และขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ